สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำยำปลาหมึกนะคะ สูตรอาหารร้านอาหารตามสั่งก็มีปลาหมึกสดๆแล้วก็ผักของเราวันนี้จะใส่ต้นหอมผักชีใบขึ้นช่ายแล้วก็หอมแดง หัวหอมขาวแล้วก็พริกมะเขือเทศแล้วก็ มะนาวแล้วก็ต้นหอมก่อนที่เราจะหั่นพวกผักนะคะเราจะไปต้มน้ำก่อนนะคะต้มน้ำไว้รอสำหรับลวกปลาหมึกนะคะแล้วเราค่อยมาหั่นผักกันนะคะ เราจะต้มน้ำไว้จนกว่าน้ำจะเดือดนะคะแล้วเราค่อยเอาปลาหมึกมาใส่นะคะในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดเราจะไปหั่นผักกันนะคะ ต่อไปเรามาหั่นปลาหมึกเลยนะคะ หั่นปลาหมึกของเราเลย ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วนะคะเราก็เอาปลาหมึกลงเลยนะคะ เอาปลาหมึกลงลวกเลย เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ อันนี้มะนาวนะคะใส่มะนาวลงไปมะนาวสามช้อนโต๊ะอันนี้น้ำตาล สองช้อนโต๊ะ พริกใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือซอสพริกนะคะซอสพริกเราใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ หัวหอมใส่ลงไปเลยค่ะ คนไปด้วยน้ำลายไหลไปด้วย เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปใส่ขึ้นช่าย แล้วก็หอมผักชีแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ใครชอบกินมะเขือเทศเยอะๆก็ใส่มะเขือเทศเยอะๆก็ได้นะคะ ผงชูรสนะคะใส่ตามใจชอบเลยนะคะชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะชิมนะคะ อืม รสจัดจ้านมากเลยค่ะ อร่อยมาก ก็จะใส่จานไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำปลาหมึกของเรา สีสันน่ากินมากนะคะ ลองทำดูนะคะทุกคน สูตรนี้อร่อยมาก นี่คือสูตรอาหารตามสั่งค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ